คะ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ สวัสดี นมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาต่อเรื่องพระโสระยะนะคะหน้า154นะคะเนี่ย ตอนสุดท้ายนะคะ วันนี้เราสอนเสร็จแล้วหลวงพี่ก็กับทุกท่านนะคะคุณสมนึกอะไรเนี่ยก็ไปอ่านนะคะแล้วก็เขียนเยอะๆแล้วก็ขอให้สอบผ่านนะเราก็จะหยุดไปเลยนะ จนกระทั่ง หลวงพี่ปฏิบัติธรรมกลับมานะเพราะ คุณ โยมแอลอะค่ะเขาบอกว่า ก็ รอพร้อมกันดีกว่านะคะ ก็อย่างนี้เราก็หยุดปิดเทอมไปเลยนะแต่ใครมีปัญหาอะไรก็ มาถามได้นะคะไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ เราจะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้พอเราเห็นประโยคแรกอะค่ะเป็นประโยคอะไรคะเลขไหนดูตรงฟันหนูนะ แล้วก็ค่อมไว้เลยอย่างนี้นะคะตรงไหนคะฟันหนูเปิดใช่ไหมคะแล้วปิดตรงนี้อิติ อิติก็ดูตรงตอเต่าสระอิตัวข้างหน้าเป็นอะไรคะ สระเอตัวข้างหน้าเป็นสระเอเสียงยาวเพราะฉะนั้นติตัวนี้เป็นอิตินะคะอันนี้ก็สนธิกันก็ตัดบทเป็นอย่างนี้เป็นอะไรคะพัทเทกับอิติตอนนี้ข้างหน้าเขาอะค่ะคือประโยคเลขนอกไม่ให้มา เราต้องทำไมคะเราต้องโยกมาหมดเลยเนี่ยเราโยกประธานมาโยกกิยามานะคะกิยาคุมภาคนำมาเปิดตรงนี้พร้อมกับอิติเปิดอย่างนี้นะคะ เราก็เริ่มจากโสเศรษฐิปุตโตนะคะเราเห็นตรงนี้สระโอใช่ไหมเป็นปุงลิงใช่ไหมคะเป็นปัทมาวิภัตเอกวจนะเราก็แปลงตรงนี้ก่อนนะคะแปลตัวนี้ก่อนนะเป็นประธานนะคะปัทมา อันว่า อะไรคะบุตรแล้วก็เชื่อมตรงนี้ของนะคะ6อันว่าบุตรของเศรษฐีแล้วก็ตัดศัพท์ไปว่านั้นนะคะอันว่าบุตรของเศรษฐีนั้นต่อมาแล้วก็เอากิยาคุมภาคที่เราโยกมาเปิดอาหะนะคะกล่าวแล้ว กล่าวแล้วตอนนี้อิติก็อยู่ตรงนี้อิติอิติมาเปิดตรงนี้อิติ ว่าใช่ไหมคะ พอเราเข้าไปในประโยคเลขในอันนี้เป็นประโยคเลขใน ตัวแรกที่เราต้องหาคืออะไรคะแปลตัวแรกคืออารัปนะ แล้วก็แปลอรัปปนะก่อนเลยพัทเทนะคะดูก่อนก็ได้นะคะ อันเนี้ยจะใช้ดูก่อนก็ได้หรือจะใช้แนะก็ได้นะคะ แล้วก็บอกดูก่อนนางผู้เจริญนะคะ นางผู้เจริญนะคะแต่อารัปปนะก็เราก็แปลว่าดูก่อนนะคะส่วนพัทเทแปลว่านางผู้เจริญดูก่อนนางผู้เจริญอามะเนี่ย ตอนนี้คนนี้เป็นผู้ชายพูดใช่ไหมคะ เพราะนี่เป็นเพศชายเสร็จแล้วตรงนี้อามะเนี่ยเราก็พูดคำว่า แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมอามะเนี่ยเราก็แปลว่าจะ พูดลักษณะนี้เนาะเราก็บอกว่าอามะ นะคะทีนี้พอเราเห็นอามะปุ๊บเราก็โยกอะไรคะเอวัง โยกเอวังมาก็คือว่าเอวังตัวเนี้ย <coughs> มันจะเป็นประธานใช่ไหมคะเราตัวนี้มันเป็นอารัปนะใช่ไหมแต่เอวังที่เราโยกมาเนี่ย อ่านว่าอะไรคะอย่างนั้น แต่เวลาตัวเอวังเนี่ยมันไปอยู่ ที่ไม่ได้เป็นประธานเนี่ยมันจะไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะคะบางทีมันอยู่ตัวสุดท้ายแล้วก็โดยประการฉนี้แต่ถ้าอยู่ตรงกลางๆเลยก็เราก็บอกว่า อย่างนี้นะคะอย่างนั้นกลายเป็นอย่างนี้อันนี้เราจะเห็นตัวเนี้ยมันเป็นประธานใช่ไหมคะ เป็นประธานแล้วก็แปลว่าอันว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราเห็นไหมคะในนี้มีอะไรคะ มีกิยาคุมภาคไหมไม่มีใช่ไหมคะพอไม่มีอันนี้เรียกประโยคนี้ว่าอะไรคะประโยคลิงคัตถะนะคะตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงเนี้ยเรียกว่าประโยคลิงคัตถะก็คือมีแต่อะไรคะมีแต่ประธานแต่ไม่มีอะไรคะ ไม่มีกิยาคุมภาคนะคะนะเสร็จแล้วตอนจบก็อิติดังนี้ นะคะแล้วก็จบเรียบร้อยแล้วนะอันนี้พอต่อมาเราก็ขึ้นตรงนี้เรามีสาใช่ไหมเราเห็นแต่เงามันไง เราก็ต้องหาตัวจริงมาใช่ไหมตอนนี้อันนี้เป็นผู้ชายพูดอันนี้ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราก็เป็นสาอะไรคะอิทถีนะเนี่ยตรงนี้เป็นสระอีนะอย่างเงี้ยสาอิทถีอันนี้ก็ทำไมคะเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะก็คือตัวนี้แต่งตัวตามกัน3อย่างใช่ไหมคะลิงเดียวกัน แล้วก็วจนะเดียวกัน วิภัตเดียวกันอย่างนี้นะคะอันนี้เราก็ดูตัวนี้เป็นอิทธิลิงอันนี้ก็ต้องเป็นอิทธิลิงใช่ไหมคะแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเป็น เอกวจนะอันนี้ก็ต้องเป็นเอกวจนะแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเป็น ปัทมาวิภัตนะเป็นประธานใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเป็นเหมือนกันนะทั้งสองตัวใช่ไหมคะแต่งตัวตามกัน เราก็แปลตัวนี้ก่อน เราก็พูดพร้อมกันสาอิทธิ อันว่าหญิงนั้นนะคะอันนี้ก็อันว่า แล้วก็หญิงแล้วก็ตรงนี้นั้นอย่างนี้นะคะอันว่าหญิงนั้นเราก็มาดูตัวกริยาคุมภาคเราก็มองหา เรามองหาแล้วก็เจอตรงจุด full stop นี่ กริยาคุมภาคอยู่ตรงนี้เราก็แปลตัวนี้เลยถูกไหมเห็นไหมกริยาคุมภาคตัวนี้เป็นสระอิเสียงสั้นเนี่ยแปลว่ากริยาตรงนี้เป็นอะไรคะอาขยาตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นทั้งกริยาคุมภาคด้วยเพราะว่าอยู่ตรงจุด full stop ใช่ไหมคะเป็นกริยาใหญ่ กริยาคุมภาคนี่เป็นกริยาสำหรับคุมภาคเลยใหญ่สุดนะแล้วก็เป็นกริยาอะไรคะถ้าเป็นสระเสียงสั้นก็เป็นกริยาอาขยาตก็มี8หมวดนะอันนี้เราก็บอกว่าปุจฉิปุจฉิก็แปลว่าถามไหมคะถามแล้วไอ้ตัวแล้วตัวนี้มาจากไอ้ตัวสระอิเนี่ยสระอินี่มาจากไหนคะมาจากอชัตตนีก็ลงอะไรคะลงอีใช่ไหมคะ อีอะไรคะอชัตตนี อชัตตนีวิภัตติ แต่นี้ตัวนี้ล่ะคืออะไรคะกิยาอัคยาอชัตตนีก็แปลว่าแล้วนะคะแล้วปุจฉะแปลว่าถามก็แปลว่าถามแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวต่อไปนะคะเราก็ถามเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตัวนี้แปลไปแล้วกิยาคุมภาคแปลไปแล้วใช่ไหมเราก็มาดูตรงนี้เลยเห็นไหมตรงนี้ยังไม่ได้แปลใช่ไหม เวลาเราจะแปลตรงนี้เราก็แปลรวบแล้วก็ใส่สีไปเลยเนี่ยสีส้มเนี่ยเราแปลรวบนะ อันนี้ตัวเนี้ยเขาทำไมคะเขาสนธิกัน เราก็มาดูตรงยอหญิงเนี่ยยอหญิงเนี่ยก็เป็นอะไรคะเป็นนิคหิตแล้วตัวนี้ก็เป็นจอจานใช่ไหมเป็นจะใช่ไหมคะเท่ากับว่าสนธิแล้วก็ตัดบทเป็นสองศัพท์อย่างนี้นะเสร็จแล้วตรงนี้ก็มีจะตรงนี้ก็มีจะเห็นไหมแล้วตรงนี้มีจะมามีเนี่ยอยู่ตรงนี้เราต้องก็ทำยังไงคะเราก็เอาตัวเนี้ยกลายเป็นนิคหิตนะและจะก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมจะใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็สนธิกันแล้วก็ตัดบทแบบนี้เป็นสองศัพท์นะ เวลาเราแปล เราก็จะแปลตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ ตัวนี้ตัวสุดท้ายเห็นไหมตัวตรงนี้อันนี้เป็นอะไรคะเป็นภาวะศัพท์ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีวิธีการแปลค่ะเขาก็จะแปลว่าอะไรคะ <coughs> ความที่แห่ง ความที่แห่งแล้วก็จุดๆๆแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะวิธีแปลของเขาตรงนี้นะคะอันนี้ตัวเขาเองตรงเนี้ยเราก็แปลทีละตัว แปลตัวทีละตัวเราแปลตรงนี้วิพัฒน์ก่อนวิพัฒน์ตรงนี้ไปเลยคะเป็นสองสองแล้วก็อะไรคะซึ่งใช่ไหมทีนี้เราก็มาดูจากตรงนี้ถามใช่ไหมอันนี้เขาถามมันเป็นอะไรคะ มันเป็นเดี๋ยวนะคะสกรรมธาตุอย่างนี้นะคะ ธาตุที่ทำไมคะธาตุที่เรียกหากรรม นะกรรมคืออะไรคะกรรมคือซึ่ง กรรมตรงเนี้ยคืออะไรคะคือซึ่ง เราก็เอาแปลรวบก่อนแปลรวบตรงนี้นะเวลาเราแปลรวบเราก็แปลตัวนี้ก่อน ซึ่งก่อนนะซึ่งแล้วก็ภาวะแปลว่าอะไรคะความที่แห่งใช่ไหมคะ ความที่แล้วก็อะไรคะแห่งแล้วจุดๆๆเราก็ใส่พวกนี้ลงไป ใส่พวกนี้ลงไปนะแล้วก็เป็นแล้วค่อยมาต่อตรงนี้ พอเป็นอะไรก็มาต่อตรงนี้เข้าใจไหมคะแล้วก็แปลตัวซึ่งก่อนซึ่งความที่แห่งและอะไรคะ มารดาเราเชื่อมได้และอะไรคะและบิดาและบิดาอะไรคะทั้งหลายแล้วก็ด้วย นะแห่งมารดาและบิดาทั้งหลายด้วยใช่ไหมแต่นี้อันนี้อะไรคะแห่งนะอันนี้ตรงนี้หกนะแห่ง อันนี้ก็เขียนอย่างนี้นะคะเป็นลอหันนะแห่งภรรยาแล้วก็ด้วย ใช่ไหมเสร็จแล้วตอนนี้ตรงเนี้ยตรงนี้เป็นอานังใช่ไหมก็เป็นอะไรคะพหุวจนะใช่ไหมคะก็จะมีคำว่าทั้งหลายถูกไหมคะแต่ตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นหกนะหกทั้งหลายก็หกพหุวจนะ เราก็บอกว่าแห่งอะไรคะแห่ง จุดๆทั้งหลายอันนี้แปลว่าบุตร แล้วก็แปลแห่งบุตรทั้งหลายด้วย อย่างนี้นะคะพอเราแปลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเห็นในตัวนี้เรายังไม่ได้แปลตัวนี้อะเนี่ยมันแปลว่าไม่ นะคะตอนนี้ตัวนี้ก็แปลว่าไม่มีโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็แปลทีละอย่างเราก็บอกเป็นเลยคะตรงนี้เขาเป็น เป็นวิเศษณะเนาะเขาก็ขยายสิ่งพวกเนี้ย ขยายเหล่านี้ใช่ไหมเป็นอะไรคะ เป็นผู้ ใช่ไหมคะปกติเนี่ยมันจะแปลว่าเป็นผู้มีถูกไหมคะแต่อันนี้มันจะเป็นไม่ใช่ไหมแต่เราจะเอาเป็นมีแล้วเอาตัวไม่เนี่ยมาใส่ตรงนี้หาไม่ได้ก็ได้ ไอ้ตัวเนี้ยหาไม่ได้ไว้ข้างหลังหรือจะเอาไม่ก่อนไม่ก็ไม่มีตัวนี้เข้าใจไหมถ้าเป็นไม่ไม่มีโลกอะนะ เราก็แปลอย่างนี้เป็นผู้มีโลกหาไม่ได้นะคะ เป็นผู้มี โลกแล้วก็หามิได้อย่างนี้นะคะหรือเราจะแปลว่าเป็นผู้ไม่มีโลกไอ้ตัวนี้ไม่มีอย่างนี้นะคะได้ทั้งสองแบบนะ ตอนนี้จบแล้วเราก็ขึ้นประโยคใหม่ตรงนี้นะคะนี้พอประโยคใหม่ของตรงนี้ อิ <coughs> ตโล <coughs> ตอนนี้ ตัวนี้เราก็ต้อง <coughs> โยกมาเหมือนกันนะแต่อันนี้เราไม่ได้ใส่เนาะ เราต้องโยกตัวนี้มานะคะ เศรษฐิเนี่ยเศรษฐิปุตโตมานะคะตรงนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ตรงเศรษฐิปุตโตขึ้นมา เดี๋ยวไม่เป็นไรนะมันเป็นสีแดงก็ช่างมันไป ตอนนี้เราก็เป็น เป็น ตัวบาลีเนาะ ก็เอาตัวนี้มาใส่ นะ อย่างนี้นะคะ <coughs> แล้วก็แปลอย่างนี้ เริ่ม ตอนนี้ตัวนี้อะค่ะเขาก็ทำไมกันคะ เขาก็เป็นแต่งตัวตามกันนะ อันนี้ก็ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้อิตโลเศรษฐิปุตโตใช่ไหมคะอันนี้อันว่าบุตรของใครคะของเศรษฐีและนี่แปลว่าอะไรคะอิตระ อิตระแปลว่านอกหนีนะคะไออิตระเนี่ยเหมือนใครคะเหมือนแจกเหมือนยะศัพท์ เขาเป็นอะไรคะเขาเป็นไอตัวเนี้ยนะคะเขาจะเป็นอนิยม อนิยมแล้วก็วิเศษณะนะ สรรพนาม นะคะแล้วก็แปลอิตโลเศรษฐิปุตโต อันว่าบุตรของเศรษฐีนอกนี้นะคะเรามาดูตัวต่อไปนะคะ เราก็กั้นไว้เรียบร้อยละวัตวากล่าวแล้วแล้วก็อิตินะ เอาตัวนี้เปิดเอาตัวนี้เปิดเปิดนะเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้นะคะอย่างนี้นะคะ เราก็บอกว่าวัตวากล่าวแล้วอิติว่าแล้วเราก็ดูตรงนี้ เราก็ตัดศัพท์ สนธิกันใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดบทเป็นสองตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวโยกไม่เกี่ยวแต่เวลาตัดตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้เป็นติที่เป็นอะไรคะที่เป็นอิติเพราะว่าตรงข้างหน้าเป็นสระอานะอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวนี้อะโลคาแล้วตรงนี้ตัวติก็คืออิติตัวนี้อันนี้ตัวนี้เราก็โยกไอ้ตัวนี้มาโหนตินะคะเพราะว่าตัวนี้เราโยกชนามาชนานี่เป็นอะไรคะเป็นพหุวจนะเป็นประธานใช่ไหมตัวนี้เป็นกริยาคุมภาคเราก็เลยต้องเป็นอะไรคะตัวนี้เห็นว่ามีนอนหนูกับจุดอย่างเงี้ยเป็นพหุวจนะนะ มันก็ต้องเหมือนกันอย่างนี้นะคะประธานกับกริยาคุมภาคก็ต้องวจนะเดียวกันคือพหุวจนะเหมือนกัน แต่เป็นตัวโยกมาเหมือนกันนะ พอเราเปิดนะวัตวากล่าวแล้วอิติว่าก็เปิดตรงนี้มาพอเปิดเข้ามาข้างในอะค่ะ <coughs> สิ่งแรกคือดูอะไรคะแปลตัวแรกอารัปนะ แล้วก็แปลพัทเท ดูก่อนนางผู้เจริญอามะนะอามะเนี่ยคนที่พูดตรงเนี้ยเป็นผู้ชายใช่ไหม อย่างนี้นะคะเขาก็พูดว่า อันนี้เราโยกอะไรมาคะแล้วเราตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัว เตชนาใช่ไหมเราก็เป็นเตชนาอย่างนี้นะคะ เราตัวนี้เราต้องวงเล็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะอันนี้เอาออกก่อน เดี๋ยวนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะ ส่งไว้ แล้วก็ เอาแคบๆก่อน นี่นะคะ โอ้มันคนละตัวกัน ต้องเอาตัวนี้ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวงเล็บ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ได้อย่างนี้นะคะเราก็เอาตัวนี้ออก ก็เป็นอย่างนี้ นะคะโอเค อันนี้เราก็เริ่มตรงนี้เราโยกมาทั้งหมดเลยเตชนาใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นตะศัพท์แต่อยู่ฝ่ายพหุวจนะเราโยกชนมาใช่ไหมคะชนะเนี่ยพอเป็น พหุวจนะก็เป็นสระอาเหมือนใครคะเหมือนปุริสาอย่างเงี้ย เราโยกอะไรปุริสะ เวลามันเป็นพหุวจนะก็เติมสระอาอันนี้ก็เติมสระอาแบบนี้นะเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านะคะเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยแปลตะศัพท์เนี่ยเขาจะแปลว่านั้นใช่ไหมคะแต่พอเป็นเตเนี่ยเขาเป็นพหุวจนะก็เลยแปลว่าเหล่านั้นนะคะอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นนะคะทีนี้เราก็มาแยกตรงนี้ออกมาเรียบร้อยก็เป็นอโลคาใช่ไหมอโลคาก็แปลเหมือนเมื่อกี้เลยนะก็คืออะไรคะไม่เลยคะไม่มีโลกหรือว่าแปลอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ หาไม่ได้ใช่ไหมมีโลกหาไม่ได้ก็แปลว่าเป็นก่อนเป็นมาจากตรงไหนคะมาจากตรงนี้ ตรงนี้โหนติเนี่ยมันหุธาตุใช่ไหมว่ามีว่าเป็นเพราะฉะนั้นเราโยกตัวนี้เมื่อไหร่ตัวนี้เป็นอะไรคะวิกติกตานะ วิกติกตานะเขาก็จะแปลว่าอะไรคะ เป็นผู้ อะไรคะ มีโลกแล้วก็ใส่คำว่าอะไรคะตรงนี้อะหาไม่ได้ เป็นผู้มีโลกหาไม่ได้โหนติย่อมเป็น อย่างนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมีอิติแต่ว่าเราก็โยกตัว กิ่งมานะคะแล้วก็โยกกิ่งนะคะกิ่ง หรืออิติดังนี้ลักษณะนี้นะคะอันนี้ต่อมา <coughs> ตัวต่อมานะคะเราก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรคะ มันเป็นฟันหนูก็แปลว่าตรงนี้เป็นประโยคอะไรคะเลขไหนใช่ไหมเราก็มาดูอิติอยู่ตรงนี้อิติอยู่ตรงไหนคะตรงติใช่ไหมแต่ข้างหน้าเป็นสระเอแปลว่าติตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอิติแน่นอนแล้วก็เอาสนธิกันเนี่ยทำไมคะตัดบทเป็นสองศัพท์ สองศัพท์ก็คือตัวนี้เอเตเอเตตัวหนึ่งแล้วก็ติก็กลายเป็นอิติแล้วทีนี้เวลาเราโยกตรงนี้เป็นชนามาใช่ไหมคะ เราโยกชนามาเราก็เลยโยกเหมือนเดิมมาชนา ก็เป็นเอเตชนาแล้วก็อิตินะคะแต่ตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นตัว ตะศัพท์แล้วใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นอะไรคะเอเตมันก็จะเป็นเอตะเอตัดศัพท์แปลว่านั่น แต่พอมันมีตัวนี้เป็นเอเตมันก็เป็นพหุวจนะก็เป็นเหล่านั่น อย่างนี้นะคะเหมือนกับเมื่อกี้อะเตตัวเนี้ยธรรมดามันเป็นตะศัพท์ มันก็แปลว่านั้นแต่พอมันเป็นสระเอมีเตมันก็กลายเป็นเหล่านั้นนะคะแต่อันนี้เป็นเหล่านั่นนะคะโอเคไหมคะเป็นไม้เอก ต่อมานะคะแล้วก็แปลตรงนี้ก่อน เราก็เห็นว่า ตัวเนี้ยเราก็มาต่อตรงนี้ได้เลยนะคะโดยเอาอะไรคะเอาตัวเดิมเอากิริยาคุมภาคตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเราเอาวัตวากับอิติเปิดตรงนี้แต่ตรงนี้โจทย์ให้มาแล้วเราต้องเอาประธานมามะไม่ต้องเพราะว่าเราโยกประธานตรงนี้มาแล้วเราก็คือไปเป็นประธานตัวเดียวกันนะเสร็จแล้วเราก็บอกอาหะแล้วก็อิติมาเปิดตรงนี้นะคะอาหะกล่าวแล้วแล้วก็อะไรคะอิติว่าใช่ไหมคะเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยเนาะพอเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปข้างในประโยคเลขในเข้าไปข้างใน พอเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ เราก็หาตัวอารัปณะก็เจอแล้วอารัปณะ อมะ อมะเราก็บอกแน่ก็ได้นะแน่แม่ หรือว่าเราจะบอกว่าดูก่อนก็ได้ ดูก่อนแม่อย่างนี้นะคะ เขาเรียกภรรยาเขานะ อมะดูก่อนแม่ ตะวังใช่ไหม อันว่าเธอหรือว่าอันว่าท่านนะอันว่าท่านอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้เห็นสีไหมเห็นสีก็ขึ้นเลยค่ะขึ้นตะวัง ตัวนี้โจทย์ให้มาตัวนี้ก็โจทย์ให้มาเหมือนกันนะเห็นสีก็ขึ้นตะวังนะอันนี้เขาวางคนละตำแหน่งแต่มันอันเดียวกันได้นะ ตะวังอันว่าเธอหรือว่าอันว่าท่านชานาสิใช่ไหม สินี่เป็นไหนคะเป็นวัตมนา วัตมนาอะไรคะวิภัตติเป็นกิยาอะไรคะลงสระอิอย่างเงี้ยเสียงสั้นนะคะกิยาขยะก็คือวัตนาวิภัตติแปลว่าอะไรคะแปลว่าอยู่แปลว่าอะไรคะแปลว่าย่อมแปลว่าอะไรคะแปลว่าจะแล้วเอาคำว่าย่อม ชาเนี่ยมาจากยาธาตุในความเลยคะในความรู้ก็แปลว่าอะไรคะแปลว่ารู้ใช่ไหมคะย่อมรู้ ย่อมแล้วก็เนี่ยรู้อันนี้นาอะไรคะนาปัจจัยนาปัจจัยในไหนคะในกัตตุวาจก พอเราเห็นกิริยาตัวนี้เป็นอะไรคะกัตตุวาจกอย่างเงี้ยนะคะประโยคเขาก็เป็นกัตตุวาจก อันนี้เราก็บอกว่าชานาสิย่อมรู้ใช่ไหมคะตอนนี้เรามาดูต่อ ตรงนี้ก็เราก็เอเตตรงนี้เรียบร้อยเราก็โยกชนามาตามตรงนี้เอาโยกมาเอเตชนาแล้วก็อะไรคะ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ต้องเป็นชเนนะคะ เดี๋ยวอันนี้พิมพ์ผิด อันนี้ต้องแปลงใหม่นะคะ ตรงนี้ไม่เป็นชนานะคะ นี้เป็นสระเอนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เอเตนะคะต่อนะเอเตชเนนะคะ ตอน ตัวแรกใช่ไหมคะอันนี้นะคะปุริสาใช่ไหมคะตรงพระหูวจนะใช่ไหมคะตรงนี้ปัทมาอันนี้ทุติยานะคะ ปุริเสเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นสระเอแบบนี้นะคะอันนี้ต้องเป็นชเนนะคะเอเตชเน อันว่าอะไรคะอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั่น นะคะเพราะอันนี้มันเป็นอะไรคะไม่เอกนะคะเหล่านั่นอย่างนี้นะคะ มันมาจากเอตศัพท์นะคะแต่อันนี้มันเป็นสระเออย่างนี้ฮะเอเตมันก็อยู่ฝ่ายพหุวจนะตรงนี้เป็นสองทั้งหลายนะคะตรงนี้ชเนนะคะ ตอนนี้ต่อมา ซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั่น ตอนนี้ตัวเนี้ยเราจะใส่กิงหรือไม่ใส่กิงก็ได้เหมือนตัวเนี้ยนะแล้วก็อาจจะใส่กิงตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ใส่กิงไปว่ากิงหรือนะคะแล้วก็อิติ ดังนี้นะคะอันนี้เราถ้าเราจะใส่กิงเราก็เสริมเข้าไปในนี้เลย นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไว้ข้างนอกก่อน เพราะว่ามันยังเสริมไม่ได้ เอาตัวเล็กๆเราก็เสริมไปก่อน เอาสีดำ อันนี้นะคะ อันนี้เราได้เรียบร้อยแล้วเอาออกมา ทีนี้ก็มาใส่แถวนี้นะคะ เมื่อกี้อยู่ไหนแล้วอันนี้อยู่ไหน แล้วก็หาที่ใส่นะกิ้งหรือนะคะกิ้งหรืออิติดังนี้นะคะตอนนี้ตัวต่อมาอันนี้เราแปลไปแล้วใช่ไหมเราเห็นฟันหนูปุ๊บแปลว่าตรงนี้เป็นประโยคเลขใน เพราะฉะนั้นประโยคเลขนอกต้องไปหามาก็คือโยกมา การที่เราจะโยกตัวนี้มาเราก็ดูว่าครั้งที่แล้วเราโยกผู้ชายใช่ไหม เราโยกผู้ชายมาใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะเป็นผู้หญิงถูกไหมคะเรามาดูตัวเดิม เมื่อกี้เราโยกตัวนี้เนาะ อันนี้นะเศรษฐปุตโตแล้วเราก็ใช้กิยาตัวนี้ตัวยะตัวนี้กับอิติตัวนี้เปิดเสร็จแล้วพอตรงนี้เราก็ใช้ประธานตัวเดิมอาหะกับอะไรคะกับอิติตรงนี้ใช่ไหมสองอันเนี้ยเปิดตรงนี้ถูกไหม เสร็จไอ้ตัวนี้อาหะกับอิติตรงนี้เปิดตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันคนละตัวกันนะแต่มันจะมีนี่ตัวแรกตัวนี้เอาตัวนี้เปิดใช่ไหมแต่อิติพออาหะกับอิติตัวนี้เปิดตรงนี้เปิดคนละที่กันเห็นไหมตรงนี้มีอีกที่หนึ่ง เปิดอีกที่หนึ่งตรงนี้อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วตรงนี้ทำไมคะตรงนี้ก็เปลี่ยนประธานละตรงนี้เป็นผู้ชายตอนนี้เป็นผู้หญิงแล้วใช่ไหม สา อิทถีใช่ไหมเอาตามเดิมอย่างนี้สาอิทถีแล้วตอนนี้พอเขาเป็นอะไรคะ แล้วก็เอาเป็นอย่างนี้แต่งตัวตามกันใช่ไหมมีเงากับมีตัวจริงอย่างนี้นะ ก็แต่งตัวตามกัน3อย่างแล้วเราก็โยกใครมาโยกแบบเดียวกันคือกริยาคุมภาคตัวเดียวกันอาหารเราก็โยกมาหมดเลยทั้งประธานทั้งกริยาคุมภาคนะสาอิทถีอันว่าหญิงนั้นเนี่ยอันว่าหญิงแล้วก็นั้นอาหะกล่าวแล้วเราเปิดไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเราก็ต้องไปหาตัวอิติ เราก็ไปมองหาอิติอิติมาอยู่ตรงนี้ อิติอยู่ตรงนี้นะคะ ติอิติอะไรคะเปิดตรงนี้อาหะกล่าวแล้วอิติว่าเราก็ต้องมาค่อมตรงนี้ ค่อมตรงนี้สีน้ำเงิน นะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันไปปิดตัว จุด เราแวะไว้อย่างนี้นะ อิติ ว่าอิตินี่นะอิติตัวนี้กับอาหารตัวนี้ ว่าใช่ไหมคะเราก็เข้าไปข้างใน อันนี้พอเราเข้าไปข้างในตรงนี้ พอเราเข้าไปข้างในตรงนี้เราจะสังเกตว่าตัวแรกที่เราจะแปลคืออะไรคะอันเนี้ยอารัปนะ อารัปนะตัวแรกคือสามิข้าแต่อารัปนะแปลว่าข้าแต่ ข้าแต่อะไรคะสามิคือสามี ข้าแต่สามีอามะตอนนี้ผู้หญิงเป็นคนพูดเนี่ยใช่ป่ะผู้หญิงเป็นคนพูดก็จะ แต่เมื่อกี้ผู้ชายพูดนะอามะก็เป็นอะไรคะเป็นเออนี่ผู้ชายพูดก็เป็นเออผู้หญิงพูดก็เป็นจะ อย่างนี้นะแล้วก็เสร็จแล้ว ตอนนี้พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็มาเปิดดู อ้าวตรงนี้เขาไม่มีประธานเนาะก็ตรงนี้มันเป็นชานามิใช่ไหมตรงลงด้วยมิก็ขึ้นอาหังนะเราก็ต้องขึ้นอาหัง ต้องทำให้ดูสดๆนะจะได้รู้ เอาอาหังสีดำนะ เสร็จแล้วนะคะ อย่างนี้อยู่ข้างบน ลากมาแล้วเรามาดูตรงนี้นะคะเราก็เอาไว้ใกล้ๆกัน เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ